เฮียกลับมารอบนี้เราแพ้ครั้งแรกเลยว่ะ
งั้นเริ่มเลยแล้วกันนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้อินเวดนะครับ ชนะ 50-49 นะครับ ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
บีบหัวใจจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ แล้วพี่บอกเลยว่ากูกล้าพูดเลยตั้งแต่กูเล่น FiveM มา story พวกมึงอะแม่งมันที่สุดเท่าที่กูเคยเจอนะ
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กูบอกเลยอันนี้จากใจเลย กูก็ยอมขอบตาดำเหมือนมึงนี่แหละ สุดยอดมากทั้งสองคน ทั้งสองแก๊งเลย สุดยอดจริง
โอเคพี่ก็ได้มันอยู่ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่
แล้ว16 วัน โอเค จะแบ่งจ่ายยังไงครับ เป็นครึ่งครึ่งหรือว่ายังไงดี
น่าจะรีบจ่ายรีบหมดแหละพี่ เดี๋ยวจะพยายามเร่งๆให้เขาแล้วเพราะเขาก็น่าจะต้องรีบใช้เงินนะ
จ่ายกันเองหรือจ่ายที่ TC ครับ
TC ครับ
TC ก็ได้ครับ TC
โอเคโอเคงั้นมาจ่ายที่
จะจ่ายกันเองก็ได้นะครับคุณแท็กเชียร์กันเอง
ทีครับ TC
มาจ่ายที่พี่แล้วกันจบ
โอเคครับผม
ครับ เวลา 16 วัน
16 วัน 10 ล้านแต่ผมนิดเบียดนะครับ อะไรที่ล่วงเกินไปก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ไว้มาต่อกันใหม่
ขอโทษด้วยเหมือนกัน
ทำไมอินเวดอย่าเพิ่งไปได้ไหมขอแป๊บนึง
ขอโทษด้วยนะ
ไม่ให้มาคุยกันตรงนี้ก่อนดิ
ขอโทษผู้หญิงอินเวดด้วยนะที่ปั๊บไปอ่ะโทษ
มานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อน
โทษครับแท็กแต่ว่ายัง
เดี๋ยวมา
พูดก่อนเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยว
แต่นี่เป็นขออนุญาตไม่ขอโทษนะ
ครับครับพี่ว่าไง
อินเวดอย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึง
มีอะไรครับคุยเลยก็ได้นะ
ไม่แป๊บเดียวไม่ได้ผมขอคุยกันก่อนได้ไหมอันนี้ไม่ได้แบบว่าบ้าๆบอๆคนละผมอยากคุยแบบผู้ใหญ่อะแป๊บนึง
แล้วก่อนแล้วนี่คือบ้าบอ
มึงเอาให้เต็มที่ทุกคน
ไม่กูจะถามพวกมึงอย่างหนึ่งกูให้ choice พวกมึง3 ข้อจะเป็นยังไงอยู่ที่พวกมึงกำหนดเลยข้อแรกเราจะหาเงินมาจ่ายมันให้ไวที่สุด10 ล้านจ่ายเสร็จเอามันต่อให้แหลกไปเลยรอบเนี้ย
ไปขายรถ
แล้วก็ต้องร่างสัญญากับ TC ด้วยว่าต้องบังคับไฟหนึ่งเล่นเวลา peak time
กติกาเล่นอย่าลืม
ไม่ลืมแน่นอนรอบนี้จะรอบคอบ
ไอ้เหี้ยมัน
ข้อที่สอง
เล่นแต่เล่นแบบ
เวลา peak
ไหม
ฟังก่อนนั่นแหละ
บอล
ข้อที่สองฟังกูก่อนดีข้อแรกก็อย่างที่กูบอกไปอ่ะข้อที่สองมึงจะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยตีทีหลังเพราะคิดไปคิดมาแล้วมันก็แค่เกมอ่ะกูไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอก
ใช่สำหรับกูไม่ได้อยากตีกับมันต่อละ
กูให้ใช้หลังนะ
เราแล้วแต่ปุ๊
ไม่ฟังกูก่อน
อันนี้
เอางี้ตอน
มุมกูนะ
เอา choice แรก choice แรกคือเดินต่อด้วยแรงแค้นเอาคืนหนักๆหรือ choice ที่สองกูเคยเห็นแก๊งหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกับ LK ที่เขาเคยแพ้โคอีกรอบหนึ่งแล้วเขาไปฟื้นฟูจนเป็นใหญ่แล้วมาเอาคืน
นั่นแหละก็เราเล่นแบบ
มึงจะเอาแบบไหนมึงจะเอาแบบว่าไปฟื้นคืนแล้วไปตีแก๊งอื่นเรื่อยๆแล้วค่อยมาเอาแรงแค้นด้วยเขาใหม่มองเขาเป็นเป้าหรือจะเอาแรงแค้นถ้าแรงแค้นยังไงของมันก็หมดอยู่แล้วตีต่อของพวกมันอะหมดอยู่แล้ว
รอแรงแค้นพี่
กูให้พวกมึงเลือก
ตัวกูไอบอลกูคิดว่าเรา
ไปฟื้นฟูไปพัฒนาบ้านเลเวล2แล้วมาเอามันใหม่ไหมหรือจะ
คือ
บ้านไม่ได้มีผล
เอางี้
มึงจะวงรวมกันไหมเนี่ยจะ
ยากันมีผล
ยากันมีผล
ไปถึงผลอ่ะ
เอามันต่อพี่เอามันต่อ
กูให้พวกมึงเลือกว่าเราจะเดินต่อด้วยแรงแค้นหรือว่าเราจะ กลับไปพัฒนาตัวเองทบทวนตัวเองข้อผิดพลาดทุกอย่างแล้วกลับมาเอาใหม่แบบ
ขอพูดก่อน
ไม่ฟังก่อนเอากลับมาเอาใหม่แบบสมบูรณ์แบบข้อที่สามข้อที่สามไม่ต้องเลือกเป็นกู
มึงยืนที่จุดเลยมากูตรงกูมาสองมา
กูเอาสองกูเอาสอง
ผมเอาข้อแรก
พี่ตั้มพูดก่อนดิพี่ตั้มพูดดิพี่ตั้ม
ได้คือคิดดีๆนะเว้ยในการที่แบบเราจะไปตีอะไรกันเลยอ่ะคือตอนนี้เราก็เห็นอยู่ว่า
เอาง่ายกูก็อยาก
คือจุดเรื่องอะไรคือเรื่องเวลาเว้ย
งั้นเดี๋ยวเอาตามที่กูบอกเดี๋ยวกูเลือกเดี๋ยวกูเลือกให้เดี๋ยวกูเลือกให้เอง
มึงไปคุยกับเขาไป
ตามมา
ผมภาพแกงเราเสียใจเลย
อินเวดมานี่หน่อยอินเวดทุกคนมานี่หน่อยครับมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่รวมมาหน่อยคุยกันหน่อยครับเสร็จแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร มาคุยกันหน่อยครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
จำไว้นะเว้ยทุกคนพวกมึงเป็นคนใหม่เว้ยไม่ใช่คนเก่าเว้ยมึงได้ยินกูใช่ไหม กลับมาลงตรงนี้พวกมึงเป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเก่า
เนี่ยเหลือกี่คนเองเนี่ย
ตอนนี้เราอาจจะมองอยากได้ชัยชนะจนหน้ามือตามัวเว้ย
มันก็ไม่กี่คนแล้วนี่สอง
หรอครับได้ยินผมไหมแท็ก
เนี่ยครับได้ยินครับ
ผมว่าไอ้ที่ผมไปเมื่อกี้ผมขอพูดถอนคำพูดได้ไหมผมไม่อยากตีต่อละเพราะผมยอมรับความพ่ายแพ้ดีกว่าแล้วก็อยากจะขอโทษเรื่องทุกเรื่องเลยทั้งคำบัฟการขับรถชนมากในบางที อยากให้ เลิกโกรธกันได้ไหมครับเราสองแก๊งค่อยมาตีกันทีหลัง ตอนที่มันสนุกกว่านี้ดีกว่าครับคุณพร้อมผมพร้อมตีกันตั้งแต่ทุ่มยันเที่ยงคืนเลยเอาแบบหนักๆให้มันกว่านี้แพ้ชนะผมไม่สนอยู่แล้ว
ถ้าอินเวดทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษด้วยครับ
ได้ผม
ไม่ว่าจะ
ผมไม่
ทำบัฟเรื่องรถชนหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ขอโทษไปที่นี้ด้วยกันครับ
ผมเหมือนกันนะครับผมอาจจะด่าไว้เยอะด้วย ก็ไม่เป็นไรเรามาจบแบบนี้ดีกว่าผมมองว่าถ้าจบแบบที่ผมคิดไว้มัน ดูไม่ใช่ story อ่ะมันเหมือนเด็กขี้แค้นอ่ะซึ่งผมก็ไม่ชอบแบบนี้เหมือนกัน ผมอาจจะอยากชนะจน ลืมคิดครับยังไงก็ขอโทษด้วยเมื่อกี้ที่พูดไป อินเวดติดใจตรงไหนไหมครับผมขอโทษด้วยแล้วกันนะอันนี้ไม่ได้ปั่นด้วยผมตัดสินใจแบบนี้แหละ
มันก็ขอโทษขอด้วยขอโทษครับขอโทษ
เราไม่ติดใจกันใช่ไหมไม่ติดใจกันใช่ไหม
ไม่ติดใจครับไม่ติดใจครับขอโทษครับ
ได้ไหมขอโทษอินเวด
ก่อนแยกผมขอ ได้ไหมฉลามชอบครับคุณได้ไหมฉลามชอบครับคุณผมติดต่อได้ ผมเคยบอกคนในอินเวดไว้ตอนจบผมจะเต้นด้วย
ปัญญาอ่อนนี้มาชอบ
ได้ผมขอด้วยสักทีอย่างน้อยเรา
เกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยมึงปัญญาอ่อนดีชอบ
ไม่กูพูดเองไม่ได้บอกกูพูด
เดี๋ยวผมขอแถวหน้ากระดานเดี๋ยวครับเราฉลามชอบครับคุณเดือ
นี่มึงมาไปเฮียอะไรเนี่ยเฮียบอก
ปัญญาอ่อน
คืออยู่เมื่อกี้มึงตื่นมึงก็น่ารักเฮียอะไร
ไม่น่ารักเฉย
ยืนหน้ากระดานดิหน้ากระดานดิหน้ากระดานดิ
หน้ากระดานดิเฮ้ยเราคนละฝั่งหน้ากระดานดิหน้ากระดานดิเราอ่ะหน้ากระดานดิ
หน้ากระดาน
เต้นจริงๆหน้ากระดานไม่ใช่ต่อแถว
แยกแยะไม่ออกครับหน้ากระดาน
หน้ากระดานครับหายไปได้
เฮ้ยผมขอแท็กมายืนด้านหน้าหน่อย
สมาธิหน้าหรอครับหน้ากระดานครับ
ผมจะได้ทำว่า
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เต้นแล้วนะตอนเขาพูดกับโซน
โอเคทุกคนรู้เลยใช่ไหมถ้านี่นะแดนหนึ่งอ่ะแดนหนึ่งอ่ะแดนหนึ่งอ่ะ
แดนหนึ่งครับ
แดนหนึ่งนะแดนหนึ่งนะแดนหนึ่งนะ
ตรงครับแถวไม่ตรงครับแถวตรง
เอ้ยบางตีนครับบางตีน
ระเบียบหน่อยครับอย่าสมาธิสั้นครับ
ขอบคุณครับ
นี่ทำตัวเป็นเด็กเลยเฮีย
เร็วๆครับ
หน้ากระดาน
หน้ากระดานอ่ะหน้ากระดานเฮียเป็นรายการ
ไอชี้ไอทูอ่ะ
โอ้โห
มึงใกล้ๆกัน
เฮ้ยหน้ากระดาน
เขาก็มาสมาธิ สั้นเหมือนเราเลยนะ
กูอยู่ตัวพี่จี้เลย
ไม่ ทุกคนพร้อมยังครับทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
เดี๋ยวไปหน่อยดิเหี้ย
ทุกคนพร้อมยังครับทุกคนพร้อมยัง
ได้หนึ่งนะพร้อม
ครับแล้วผมบอกว่า3 2 1 3 2 1ไปคือไปเลยนะ
ท่าที่เท่าไหร่
แดนหนึ่งครับแดนหนึ่งแดนหนึ่งแดนหนึ่งอันแรกเลยแดนแรกเลย ถ้าผมบอกว่า3 2 1ไปคือไปเลยนะครับ3 2 1ไป แต่ละมันชอบครับคุณ แต่ผมนั้นชอบคุณครับเอ๊ะเอ๊ะ
ผมจะหลงรัก
เป็นพวกมันยาวเลย
มันเป็นยาวเลยโคตรเท่
Baby are you
ใจผมละลาย
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณที่เด็ทุกคนสนุกสนุกนะครับผมไม่ถือโทษโกรธกันไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่เล่นกันมันๆดีกว่าแทนครับไปครับไปครับไปครับ
ขอบคุณที่มาแวะปัญญาอ่อน
ขอบคุณมากครับ